แฟนบอยงานดีของน้องลิซ่า blackpink นะคะ มีโมเมนต์น่ารักมาฝากค่ะ โดยเขาค่ะมีการ mention นะคะถึงน้องลิซ่า blackpink ของเราด้วยนะคะ เอ๊ะเขาพูดอะไรนะถึงน้องลิซ่าบ้างนะคะ เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังค่ะ โดยหนุ่มคนนี้นะคะเขาก็มีนามว่า Chen Heyi ค่ะ เป็นแฟนบอยตัวยงนะคะ ชาวจีนของน้องลิซ่า blackpink กันเลยทีเดียวละค่ะ โดยปกติเนี่ยเขาก็มักจะมีการนะคะอัพคลิปแล้วก็รูปภาพของน้องลิซ่านะคะลงในเอ่อไว้ปอของเขานะคะอยู่เป็นประจำค่ะ เรียกว่านะจนใครๆเนี่ยก็รู้นะคะว่าเขาชื่นชมน้องลิซ่ามากขนาดไหนนะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ เรียกว่า crazy มากๆเลยนะ ถึงกับซื้อเคสมือถือนะคะ ใช้ตามน้องลิซ่าเนี่ยก็เคยทำมาแล้วนะคะ คือแสดงออกจนชัดเจนนะคะ จนใครๆเขาก็รู้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะก็มีสื่อจีนนะคะไปสัมภาษณ์เขานะคะ ก็มีคำถามค่ะประมาณว่า อืม เนี่ยระหว่างถ้าบอสนะคะกับลิซ่าโทรมาพร้อมกันเนี่ยคุณจะรับสายของใครนะคะ เจ้าตัวค่ะก็มีอาการเขินๆนะคะ พร้อมกับหลุบตามองต่ำค่ะ ไม่กล้าสบตากล้องนะ ก่อนจะตอบออกมาแบบเจียมเนื้อเจียมตัวแบบสุดๆเลยนะคะ บอกว่าผมคงจะต้องรับสายบอสนะ เพราะว่าลิซ่าคงไม่มีทางที่จะโทรมาหาผมหรอก โถโถโถพ่อหนุ่มจีนสุดหล่อนะคะ เรียกว่าเป็นในแบบขวัญใจแม่แม่ยกชาวจีนเลยนะ ก็แบบว่าตอบแบบโปงๆอะประมาณว่าหางแถวนี่มันคงจะยาวมากเลยนะ เจ้าตัวนี่ก็คงจะหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย ก็คือแน่นอนค่ะว่าลิซ่าคงจะไม่โทรหาเขาอะไรประมาณนี้นะ เขาก็เลยตอบแบบนี้นะคะ ก็หนุ่มหล่อแอบลงนะคะ <laughs> ถึงจะหล่อแค่ไหนนะก็ต้องไปต่อแถวนะ อันนี้คงจะต้องทำใจนะคะ อ่ะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ ที่เขามีการพูดถึงน้องลิซ่านะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ นี่ขนาดในแบบนะ <laughs> หน้าตาดีนะ เขายังปรงซะขนาดนี้เลยนะคะ อ่ะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า